สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค89ครับ ครับ เช้านี้แม่พระโต้งนะครับ ก็มาทำความสะอาดบริเวณ ศาลนะครับ ก็เหลือบไปเห็นหวยอยู่ไหครับ เป็นตัวใดรับชมด้วยกันนะครับ
เราเห็นอยู่หันแล้วว่า
งวดนี้เห็น25ว่าติแม่
จ้า
ครับ โอ้อยู่ไหเด้อบ่ เป็น25ติ
อันมันอีหยังล่ะอันบ่เสียกันบ่
ครับ ครับคุณแม่ของพระอาจารย์โต้งนะครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็น25อยู่ไหว่าซั่นครับมื้อนี้ครับ ผมก็เลยมาถ่ายทำ กับ ท่านผู้ชมครับ เพิ่นว่าเพิ่นเห็น25เนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมมาเก็บบรรยากาศตอนเช้านะครับ ซึ่งก็ ตอนนี้ก็ ฝนก็ตก ครับเมื่อคืนนี้ ก็ร่มรื่นดีครับวันนี้ ครับ มันก็กำลังทำพิธีไหว้ ปู่ตาเดียวกับ ไหว้ พันตีไกรสอนนะครับ ครับ แต่งวดก่อนว่าหันเพิ่น ว่าเพิ่นเห็น04ว่าซั่นครับ ซึ่งก็ บ่ถูกนะครับ04ครับก็เลยเป็น05เนาะ งวดว่าหันนี่ ผมเห็นคุณแม่ให้สัมภาษณ์อยู่ <coughs> ครับ นี่เพิ่นก็ฝันแม่นอยู่ครับโอ้บ่แม่น25เนาะ25เนาะแม่โอเค เห็นอยู่ในไหว่า25ว่าซั่นเพิ่นเห็น นะครับตามมุมมองครับ นี่ครับเลขไห เพิ่นว่างวดนี้25ว่าซั่นครับเพิ่นเห็น ครับ ผมก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าของวันที่4นะครับ ซึ่งก็ ฉันเพิ่นฉันอาหารเรียบร้อยแล้วครับ พระอาจารย์ฉันอาหารเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ พักผ่อนจักหน่อยนะครับ
ไปหาหมอหมอว่าแนวใดฮะนี่
จะเก็บภาพบรรยากาศเนาะครับ
เป็นธรรมดานี่ละ
แม่พระอาจารย์โต้งเพิ่นบอกว่าเห็นมื้อนี้25อยู่ไหนะครับท่านผู้ชมครับ ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับ นะครับ ตอนนี้ก็ บรรยากาศก็เงียบเหงา จักหน่อยนะครับ อีกสายเดี๋ยวก็คงจะมีคนเข้ามาแหละครับเพราะว่าก็มีคนถูกอยู่ครับ ครับ อย่างเช่นนั่นครับ วันที่7นะครับ จะมี ไอ้ผู้ที่ เป็น ปูตาเดียวมาเทียมร่างนะครับ ที่บอกเลข ถูกนะครับ ปูตาเดียวเทียมร่างนะครับ ที่เมื่อนั้นก็เป็น วันแห่พอดีนะครับ วันที่25ครับ ของปูตาเดียวนะครับ ซึ่งเพิ่นก็เทียมร่างผู้หญิงคนหนึ่งครับ ก็บอกหวยไปถูกนะครับ เป็น503นะครับ มีผู้หญิงคนนั้นก็สิมา วันที่7นี่แหละครับ วันที่7ก็เพิ่นสิ มาทำบุญ น้ำครับ เพิ่นก็ว่ามัน ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบ เวลาปูเทียมร่างเพิ่นก็บ่รู้สึกโตแล้วครับ ตื่นพ่อ ออกจากร่างก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ครับซึ่งก็ถูกนะครับ ครับ503เพิ่นก็ซื้อ กลับไปกลับมาแหละครับ ที่ปูเทียมร่างมือนั่นเนาะครับ ปูตาเดียวเทียมร่างครับท่านผู้ชมก็ไปดูคลิปย้อนหลังของผมได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าถูกนะครับ503นะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิมาวันที่7นี่ จะมีตัวเด็ดตัวดีมา ด้วยนะครับ ก็คงจะให้ท่านผู้ชม นะครับ ติดตามช่องของผมนะครับมงคลโชค89ไปนะครับ ครับ นี่ก็มีประชาชนมากราบไหว้อยู่ครับ ก็มาบ่ขาดสายแล้วครับ สำหรับพ่อปู่เฮาเนาะ เดี๋ยวก็จะมีแนวมาเสริมอีกครับเสริมบารมีเพิ่น เพราะว่าหาหนึ่งก็พลาดไป พลาดแต้มเดียวนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเพิ่งหนีไปใส่ด้วยครับ เดี๋ยวติดตามเพิ่นต่อนะครับพระอาจารย์โต้งติดตามต่อนะครับ ติดตามเพิ่นต่อไปครับ ก็ เฮาก็ซื้อขึ้นซื้อลงเอาเนาะครับเนาะ ถ้าเลขมันบ่เข้าตรงๆก็ ลองๆมั้งครับ ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณา ในสองตัว สี่หางนะครับก็ซื้อขึ้นซื้อลงเอา นะครับ ซึ่งเลขเพิ่นก็สิเป็นจังซั่น มันจะเข้าอยู่สองตัวสองหาง แต่ว่าก็ไปพลาด ที่เป็น51เนาะครับ ถ้าเข้า50ก็คงจะ ม่วนซื่นกันนะครับ นี่แหละครับ เรื่องหวยเรื่องเบอร์ ก็บ่แน่นอนครับท่านผู้ชม ก็ให้ท่านนำไปพิจารณานะครับ ซึ่งก็มี แม่ครัวคนหนึ่งนะครับ ก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่5นะครับ ชื่อว่าน้องยุ้ยครับ ก็มาทำครัวอยู่ วัดพระอาจารย์นิรนามนี่แหละครับ ก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่5ไปนะครับ ซึ่ง ครับ ให้แม่ พระอาจารย์โต้งครับนี่ เป็นว่าเห็น25ว่าซั่นให้แม่
สองหามันได้
25อยู่ครับ เอานั่นก็เป็นงวดก้อน05เนาะ งวดนี้เอาไหม เอาเป็น 25
เห็นบ่ เจ้าทายเจ้าเห็นบ่นั่น
เนาะ ครับเดี๋ยวผมสิ มือใส่แว่นเดียวครับเดี๋ยวทายให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ
สองหางามงาม
นี่ก็คือไหครับ ว่าคุณแม่พระอาจารย์โต้งนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเห็น25เนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมก็ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งตามๆผมไปนะครับ ก็ดูเอาเด้อครับเพราะว่าตา มันเป็น ตาของคนครับบางคนโชคดีก็ได้ไปครับ บางคนก็มองไม่เห็นนะครับเนาะ ตามนี้แหละครับ คุณแม่เพิ่นว่า25ว่าท่าน งวดนี้เด้อครับงวดนี้ก็เพิ่นว่า ก็ คงจะเป็น25นะครับที่เพิ่นเห็นนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมดูเอานะครับ ก็ให้ดูตัวไม้ก็ได้ครับ มันก็เป็นวงกลมเหมือนกับ05มันเป็นอย่างนั้นครับกับบรูบางทีก็แต่ว่าเพิ่นเห็น25ตรงจุดนี้ครับ ตรงจุดนี้นะครับนี่ผมจะบอกเพิ่งนี่ครับ ตรงจุดนี้นะครับเป็น25คุณผู้ชมลองดูครับ อันที่ว่า05มันก็ออกไปแล้ว ก็เหมือนกับ0กับ5แต่ว่าเบิ่งจุดใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ เบิ่งจุดใหม่ก็ได้ครับ ดูจุดใหม่นะครับสำหรับไห ใบนี้ครับก็อยู่นี่แหละครับ นะครับ นี่ครับก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ ผมโพสให้ดูใกล้ๆ ครับ แล้วแต่มุมมองนะครับท่านผู้ชม ครับ คุณแม่พระอาจารย์โต้งมันก็บอกว่าเห็นสองหาเนาะครับเนาะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะมองไปในมุมใดครับ ก็ขอให้นำไปซื้อลอตเตอรี่จักใบสองใบนะครับ ก็การ เล่นหวยเล่นหยังก็เป็นความเสี่ยงนะครับ ให้ท่านพิจารณาให้ดี นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ